สวัสดีครับนะครับ พบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ วันนี้ก็คือวันที่ เก้า เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็พา หลายท่านมาดูนะครับ อาจจะหลายชนิดนะ ปลูกในแปลงเพาะตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นการทดสอบอัตรางอกด้วย แล้วก็เป็นการ ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ว่าลักษณะต้นอ่อนของหญ้าแต่ละชนิดเป็นอย่างไร อ่าตรงกับตัวที่เราปลูกไหมนะครับ หลังจากตัวนี้หว่านไปอ่าหยอดไปได้วันที่ สามสิบนะครับ เดือนมีนานะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ผ่านไป แปดเก้า วันนะนะครับ ก็จะลักษณะก็เป็นอย่างนี้ นี่คือหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ นี่คือต้นหญ้าสวีทจัมโบ้อายุประมาณ แปดเก้า วันนะครับ ก็ต้นสูงเลยให้ผลผลิตไวนะครับ สวีทจัมโบ้เนี่ยได้รับความนิยมนะของช่วงนี้ก็ขาดนะครับ ของไม่มีนะครับ อ่านะครับ ก็ลูกค้าสอบถามมาเยอะ ลูกค้าสั่งจองมาเยอะนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ได้ ตัวที่สั่งจองก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ เพราะว่า การเก็บเกี่ยวมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็ โอเคนะฮะดูนะลักษณะสวีทจัมโบ้นะครับ อายุเก้าวันนะครับ สวีทจัมโบ้เหมือนที่ผมพูดครับ อีกสักหน่อยก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มตายแล้วเพราะว่า แปลงที่ผมเพาะมันมันเป็นมันไม่ใช่ปุ๋ยไอ้มันไม่ใช่ดินธรรมชาตินะครับ มันเป็นปุ๋ยที่ผมซื้อมานะครับ มันเป็นคล้ายๆปุ๋ยเพาะ นะครับ มันจะมีความเค็มอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ผมจะได้แค่การทดสอบทดทดลองเพาะนะครับ ผมจะเอามาแค่ทดลองเพาะให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่น แล้วก็จะได้ประโยชน์ต่อลูกค้าที่ยังไม่เคยเห็นต้นหญ้าอ่อนๆอยากรู้ว่าต้นหญ้าลักษณะต่างๆ จะเป็นอย่างไร อยากเห็นชัดๆ อยากเห็นจำแจมๆอะไรเงี้ยเนี่ยโคนๆก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย นะใบก็จะออกลักษณะนี้ นี่คือสวีทจัมโบ้โปรตีนสูงนะแล้วก็ คนจะชอบอ่า เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอย่างเงี้ยจะชอบมากนะครับ หรือว่าวัวควายก็ชอบเป็นหญ้าที่อายุไม่ยาวนานมากได้ปีหนึ่งถึงสองปีนะครับ ไม่เหมาะที่จะ อ่าไม่เหมาะที่จะ เขาเรียกว่า ไม่เหมาะที่จะ ปล่อยให้ ปล่อยให้มันน้ำท่วมอะนะนะครับ พื้นที่ลุ่มไม่เหมาะนะครับ โอเค นี่คือสวีทจัมโบ้ครับ โอเคนะครับ